ตั้งใจได้พร้อมเพรียงกัน อิมานิ มะยังพันเต ภัตตานิ สปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งสิ่งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย ถวายเพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข ความเจริญ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น และเพื่อฝึกสละ ฝึกละ ความรู้สึกว่ามีตัวเราของเรา เพื่อความเจริญ ถึงซึ่งนิพพาน สิ้นกาลนานเทอญ สาธุ